สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เทียบสีเทียบราคานะครับ ระหว่าง Honda Wave 125 ตัวล้อแม็กปี 2024 สีขาวน้ำเงินนะฮะตัวนี้ตัวท็อปเลยนะฮะกับ Scoopy นะครับตัวล้อแม็กสีขาวชมพูนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปเหมือนกันนะครับสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ 2 รุ่นนี้ราคาต่างกันอยู่ 2,600 บาทนะครับ เพื่อนๆพี่ๆชอบแบบไหนนะครับ เลือกใช้งานแบบไหนนะฮะ ตัว 125 ก็จะเป็นเกียร์นะฮะ ส่วน Scoopy ก็จะเป็น automatic นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผม ลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ เทียบสีเทียบราคาเทียบรุ่นนะครับ เผื่อเปลี่ยนแนวทางนะครับผมนะฮะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะฮะที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถใหม่สักคันนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับ ไม่รู้ว่าจะชอบแบบระบบเกียร์นะฮะหรือว่าชอบแบบออโต้นะครับ วันนี้ก็เทียบรุ่นก็จะเป็น WAVE 125 ตัวล้อแม็กนะครับกับ Scoopy นะฮะตัวล้อแม็ก นะฮะ Scoopy ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปเลยนะครับเป็นตัวสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ ส่วน WAVE 125 ก็จะเป็นตัวท็อปเหมือนกันนะฮะก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะครับ สองรุ่นนี้ราคาต่างกันอยู่ที่ 2,600 บาทนะครับ เพื่อนๆพี่ๆเลือกคันไหนนะครับ แล้วก็เลือกใช้งานแบบไหนนะครับ ถ้าชอบแบบระบบเกียร์นะฮะก็ WAVE 125 นะครับนี่ฮะ สีขาวน้ำเงินใหม่ปี 2024 นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีขาวตัดด้วยสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็เบาะก็จะเป็นสีน้ำเงินตัดสีดำนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น WAVE 125 นะครับเนี่ย เนื้อสีแล้วก็โลโก้แล้วก็สติกเกอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะฮะแล้วก็เป็นระบบเกียร์นะครับ เนี่ยสีน้ำเงินใหม่สวยมากนะครับ Honda น่าจะทำสีน้ำเงินนี้มานะครับผมนะฮะ เพราะว่าสีน้ำเงินนี้ผมว่าสีน้ำเงินเข้มตรงนี้สวยนะครับ ตัดด้วยสีขาวนะครับ สำหรับ WAVE 125 นะฮะตัวนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนก็อยู่ที่ 58,530 บาทนะครับ อันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะครับ ส่วน Scoopy นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะฮะตัวท็อปเลยนะครับ สำหรับตัว Scoopy ล้อแม็กก็มีทั้งหมดอยู่ 2 รุ่นนะฮะ ก็จะเป็นรุ่นล้อแม็กก็จะเป็นตัวนี้นะครับที่สตาร์ทด้วย รีโมทนะครับ ก็คือล้อแม็กมี 2 รุ่นนะฮะสตาร์ทด้วยรีโมทแล้วก็สตาร์ทด้วยกุญแจนะครับ ราคาตัวรีโมทกับตัวกุญแจก็ราคาต่างกันอยู่ประมาณ 1,000 กว่าบาทเกือบ 2,000 นะครับ แต่ว่า WAVE 125 กับตัว Scoopy นะฮะราคาต่างกันอยู่ 2,600 บาท เพื่อนๆพี่ๆชอบแบบไหนนะครับ เลือกใช้งานแบบไหนนะฮะหรือว่า น้องๆหนูๆชอบแบบไหนนะฮะ ถ้า Scoopy ก็จะเป็นแบบ automatic นะฮะตัวนี้ก็ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับเนี่ย เป็นระบบเครื่องยนต์แบบ ESP แบบสตาร์ทเงียบนะฮะนี่ฮะแบบสายพานนะครับ แล้วก็ เป็นล้อแม็กขอบ 12 นิ้วหน้าหลังนะครับ ในส่วนราคาของ SCOOPY ก็อยู่ที่ 55,930 บาทนะครับ ตัว SCOOPY 55,930 บาท พร้อมโอน พร้อมทะเบียน พร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ก็ 125 จะแพงกว่าอยู่ 2,600 นะครับ เพื่อนๆพี่ๆชอบ แบบไหนนะฮะเลือกใช้งานแบบไหนนะครับ ถ้าออโต้ก็นี่เลยนะครับ SCOOPY นะครับตัวขับ 12 นะครับ ขี่ง่ายขี่สบายนะครับ กดรีโมทนะฮะเปิดสวิตช์กำเบรก นะฮะแล้วก็กดสตาร์ทบิดคันเร่งไปได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีระบบ Idling Stop ให้ด้วยนะครับสำหรับ SCOOPY นะครับ ก็คือเวลาใช้งานนะฮะกดลงอย่างนี้นะครับ ขับไปจอดนิ่งนะฮะประมาณ 3 วินาทีเครื่องก็จะดับเองโดยอัตโนมัตินะฮะเวลาออกตัวก็บิดคันเร่งนิดเดียวเครื่องก็จะติดนะฮะแล้วก็สามารถขับต่อไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่ใช้ก็กดข้างบนนะครับ แล้วก็จะมีที่ชาร์จตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ย สำหรับชาร์จโทรศัพท์นะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ อยากชาร์จโทรศัพท์ก็สามารถ ซื้อสายชาร์จมาใช้ได้เลยนะครับ ในส่วนของ U-Box นะครับ U-Box นี้ใกล้เคียงกันนะครับ ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้1ใบนะครับ ส่วนถังนะฮะ SCOOPY ในจุน้ำมันได้ 4.2 ลิตรนะฮะ แต่ว่า WAVE 125ในจุน้ำมันได้ถึง 5.4 ลิตรนะฮะ WAVE 125 ก็จะ ถังใหญ่กว่านะครับ แล้วก็ในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันนะครับ SCOOPY 58.8 กิโลต่อลิตรนะ ส่วน WAVE 125 นะฮะ อัตราประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 71.4 กิโลต่อลิตรนะครับ ตัวนี้ 58 กิโลต่อลิตรนะฮะ ส่วนตัวนั้น 71 กิโลต่อลิตรนะครับ ก็ 125 ก็จะประหยัดกว่าราคาแพงกว่า 2,600 นะครับ เวลาขี่ก็จะขับด้วย เกียร์นะฮะ ก็คือ สตาร์ทเครื่องนะฮะ เปิดกุญแจนะฮะ กดสตาร์ทนะฮะ แล้วก็ใส่เกียร์ 1 2 3 4 นะฮะ ก็ขับไปได้เลยนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆชอบนะครับว่าเลือกใช้งานแบบไหนนะฮะ ถ้าชอบแบบสะดวกสบายนะครับ แบบไม่ต้อง มีเกียร์นะฮะ ก็ SCOOPY นะครับ นั่งเอาขาไว้ตรงนี้ขี่ง่ายขี่สบายนะครับผมนะฮะ ราคาก็ 55,930 บาท พร้อมโอน พร้อมทะเบียน พร้อมพรบนะครับ ส่วน WAVE 125 ก็ 58,530 บาทนะครับ พร้อมโอน พร้อมทะเบียน พร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ อันนี้คือราคาที่ร้านฮอนด้าจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับ หรือว่าถูกใจในราคานี้ก็สามารถ add ไลน์นะฮะหรือว่าจะโทรเข้ามาก็ได้นะครับ ที่ 77129 นะครับ ร้านของเราขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะ เงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะครับ สำหรับคนในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะก็สามารถ จ่ายรับรถ 350 บาทนะครับ ออกรถได้เลยนะครับ ก็เครดิตดีก็จ่ายแค่ 350 บาทนะครับ ออกรถได้เลยนะครับ หรือว่าอยากซื้อเงินสดก็ซื้อได้นะครับ ไม่อยากเสียดอกก็จัดเงินสดเราก็ขายนะครับ นี่ฮะ เวฟ125 ก็สวยนะครับ SCOOPY ก็สวยนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆเลือกใช้งานนะครับ วันนี้มาลงให้ก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่กำลังจะออกรถใหม่นะครับ ตัดสินใจไม่ได้นะครับ ว่าจะเอาแบบออโต้หรือว่าเอาแบบเกียร์นะครับ วันนี้ก็มี 2 รุ่นนี้มาแนะนำนะฮะ นี่ฮะ สีก็สวยทั้ง 2 เลยนะครับ เวฟ125 ก็ขาวน้ำเงินนะครับ SCOOPY ก็ขาวชมพูนะครับ ก็ใครที่ชอบโทนสีขาวๆนะฮะ สีนี้ถูกใจสวยถูกใจแน่นอนเลยนะครับผมนะฮะ เวฟ125 นี่ใส่ตะกร้าไปนี่สวยเลยนะครับสำหรับ เวฟ125 สีขาวน้ำเงินตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไฟหน้านี่ LED นะฮะส่วนไฟท้ายก็ LED นะครับ ส่วน SCOOPY นี่ไฟหน้า LED อย่างเดียวนะครับ ส่วนไฟท้ายกับไฟเลี้ยว เป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับนี่ฮะ ตัวนี้ก็เป็นตัว ล้อแม็กดิสเบรกหน้านะครับ ส่วน SCOOPY ก็เหมือนกันนะครับ SCOOPY ก็เป็นล้อแม็กดิสเบรกหน้านะครับ แต่ว่าระบบเบรกของ SCOOPY นี้จะเป็นแบบ combine brake นะฮะเวลากำข้างหลังนี่นะฮะนี่ฮะ ข้างหน้าก็จะทำงานด้วยนะครับนี่ฮะ อันนี้คือเวลาผมกำเบรกหลังนะฮะเบรกหน้าก็จะทำงานด้วยนะครับ ทำให้ระยะฟรีเบรกของเรามันสั้นลงนะครับ เวลาเราขับไปด้วยความเร็วสูงนะครับ กำข้างหลังข้างเดียวนะฮะข้างหน้าก็ติดด้วยนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของ combine brake นะครับ แต่ว่าเวฟ125นะฮะก็จะเป็นข้างหลังก็เป็นดรัมเบรกข้างหน้าก็เป็นดิสเบรกธรรมดานะครับ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับ ราคาต่างกัน 2,600 เพื่อนๆพี่ๆชอบคันไหนเลือกแบบไหนนะครับ ก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆเคยซื้อเคยสอบถามรุ่นนี้ ราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิป ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ